มาดูในส่วนของ Logic Open Buy Setting กับ Logic Close Buy Setting กันครับ ก็คือเปิดซื้อกับปิดซื้อนะฮะ อ่ะเรากดคลิกเข้าไปตามนี้นะครับ ทีนี้วันนี้เรามาคุยกันในส่วนของ Volume ทีนี้พอเราเลือก Volume ขึ้นไปนะครับ Price Pattern and Volume นะครับในหมวดนี้นะครับ แต่ทีนี้เราเจาะถึง Volume นะฮะ Volume เนี่ยนะครับเราสามารถตั้งด้วย Time Frame Period เปอร์เซ็นต์แล้วก็โหมดได้นะครับ นะครับ Time Frame เราตั้งได้ตั้งแต่ M1 ถึง Month นะครับ คุณเลือกไปนะครับ ก็ผมเลือก Day 1 แล้วกันนะ Period นะครับ คุณอยากจะเอา 5 วัน 10 วันได้ทั้งนั้นนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะใช้ควบคู่กับโหมดพวกนี้นะครับ ถ้าคุณใส่ 0%นะครับ ก็แปลว่านะครับเขาไม่สน volume นะครับ ก็คือ volume เนี่ย แค่ break high เข้าใจครับ ไม่สนจำนวนว่า break high เป็นระยะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณใส่ 10%เนี่ย นะครับ ก็คือต้อง break high แล้วอย่างน้อยนะครับ มากกว่า high ก่อนเนี่ย 10%ก็คือ 1.1 เท่า นะครับ ถ้าคุณบอกว่าต้อง break high ระดับ 2 เท่า คุณก็ใส่ 200%ไปเลยนะครับ ก็คือเขาจะดู break high นะครับ แบบนี้ นะครับ break high เนี่ยจะต้องเบรกให้ได้เป็น 2 เท่า นะครับของแท่งก่อนหน้านะฮะ นะครับ ถ้าคุณใส่ 200 นะครับ ก็คือเอาหุ้น volume สูงเลย นะครับ แต่ถ้าใส่ศูนย์ก็คือแค่ break high เขาก็ซื้อให้ นะครับ โหมดเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับ จะมี break low นะครับ break low หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่า คือนะครับ ก็คือต่ำสุดไปเลยนะครับ หาค่าต่ำสุดไปเลย นะครับ คือ break low เนี่ยก็คือ ใคร วันที่เราเล่นน่ะ วันนั้นเรา volume ต่ำที่สุดเลยนะครับเขาก็จะนี่ก็คือ break low นะครับของ volume นะครับ หลักการก็เหมือนกันนะครับ คุณจะต่ำกว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ 50%เป็นต่ำกว่าครึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้ นะครับ แล้วส่วนมากกว่าเท่ากับ average นะครับ average สมมุติว่าคุณเลือก 5 วันนะครับ แล้วศูนย์มากกว่าเท่ากับ average เนี่ยหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่านะครับเขาจะเอา volume ทั้งหมดของ 5 วันย้อนหลังเนี่ยมาเฉลี่ยให้คุณนะครับ แล้วเมื่อ volume เนี่ยมากกว่าค่า average นะครับเขาก็ซื้อนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเอาเป็น 2 เท่า 3 เท่า คุณก็ใส่ 100 200% 300%ได้หมดนะครับ แต่ถ้าใส่ศูนย์ก็คือแค่มากกว่า average เขาก็จะซื้อให้คุณนะครับ น้อยกว่า average ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเอา0 10 20%ตั้งค่าได้หมด นะฮะน้อยกว่า average ก็คือเอาค่า average ทั้งหมด 5 วันมา แล้วถ้า volume มันไม่ถึงเนี่ยเขาก็จะออกออเดอร์ให้คุณ หลังจากจบแท่งนะครับ นี่ก็คือในส่วนของ volume นะครับ ในส่วนของ volume เนี่ยนะครับ สมมติว่าคุณจะใช้ volume อย่างเดียวเลยนะเทรดคุณก็ติ๊กไปนะครับ และในส่วนของ Logic Close Buy Setting อันนี้ก็ไม่มีส่วนของ volume นะครับ เพราะว่าถ้าปกติแล้วเนี่ยเขาจะไปใช้กันควบคู่กันตรงนี้แทนก็ได้นะครับ ก็คือ volume ตรงนี้นะฮะน้อยกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะครับ ของ candle 1 candle 2 ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะครับผมก็ในส่วน